ใจก็ขอบคุณคุณพระไทยมากๆครับผม ขอบคุณพลังทุกพลังเลยเนาะก็ขอบคุณมากๆ วันนี้ก็ไปเอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเช่นเคยขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ วันนี้ก็บุญช่วงนี้ก็ได้เป็นหน้าบุญด้วยช่วงนี้งานเราจะเป็นงานกฐินอะไรเต็มเลยในช่วงนี้ กฐินนี่เขาก็เริ่มจองทำวัดแล้วตอนนี้ วัดทุกวัดเขาก็เริ่มจองกันแล้วเขาลองจองกฐินกันนะถ้าใครได้จองกฐินโอ้ถือว่าได้สุดยอด <chuckles> ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณลุงคำราขอบคุณมากๆที่แวะมาทักมาทายเนาะขอบคุณลุงคำรามากๆครับผม ก็ให้กำลังใจทักทายกันเนาะก็ขอบคุณลุงคำลา ขอบคุณคุณดอกไม้ดอกหญ้าบ้านคุณบัวเงินก็ขอบคุณมากๆ ก็แวะมาทักมาทายกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนาม ก็ขอบคุณมากๆก็แวะมาให้กำลังใจกันได้เนาะก็ขอบคุณพี่ๆน้องทุกคน วันนี้ก็เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้อง ให้กำลังใจซึ่งกันและกันก็ขอบคุณมากๆ เอาบุญมาฝาก <chuckles> ขอบคุณมากๆวันนี้อิ่มบุญเนาะพี่น้อง <chuckles> อิ่มบุญมากๆเลยเนี่ยเราไปอิ่มบุญแล้วก็อิ่มทานด้วย <chuckles> อิ่มบุญอิ่มทานก็ขอบคุณมากๆให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณมากๆจอดดาจอดดาไม่เป็นไรเด้อจอดเดี๋ยวมีธุระจอดได้เด้อไม่เป็นไรเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคน ก็ยังว่าเข้าใจให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณมากๆว่างก็จอดให้แล้วไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเด้อไม่ว่าง มาว่างๆก็ไม่เป็นไรมาให้กำลังใจกัน จอดไว้ได้ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนก็เข้าใจพี่น้องเนาะยังว่าแหละ พี่น้องก็ต้องทำงานมั่งอะไรมั่งก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามขอบคุณพลังทุกพลังขอบคุณย่าเหลียวมากๆเด้อขอบคุณย่าเหลียว ขอบคุณย่าเหลียวด้วย ฝากเป็นกำลังใจทุกบ้านเนาะย่าเหลียวก็ให้กำลังใจบ้านย่าเหลียวด้วย ย่าเหลียวเขาเอา FC มาก็ขอขอบคุณย่าเหลียวมากๆรายชื่อใครตกหล่นก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ขอบคุณคุณพัดไทย ขอบคุณคุณดอกไม้มากๆเด้อขอบคุณดอกไม้ดอกหญ้าเนี่ย แล้วก็ขอขอบคุณคุณย่าเหลียวเนาะขอขอบคุณพี่เหนือระวีด้วยเด้อขอบคุณพี่เหนือด้วย FC พี่เหนือระวีขอบคุณมากๆขอบคุณพี่เหนือมากๆครับผมก็ฝากกำลังใจบ้านพี่เหนือระวีด้วยเด้อให้กำลังใจก็พี่เหนือรานาเนี่ยก็ให้กำลังใจกันด้วย ขอบคุณพี่เหนือ แล้วก็ขอบคุณ คุณย่าเหลียวขอบคุณมากๆเด้อคุณย่าเหลียวก็ฝากบ้านปู่ยุทธด้วยเด้อบ้านปู่ยุทธหลังใหม่ก็ฝากเป็นกำลังใจทุกบ้านนั่นแหละไปทักไปทายให้กำลังใจกันเนาะ ให้กำลังใจย่าเหลียวด้วยย่าเหลียวบางทีผมก็ไม่ได้ไปช่วงนี้ไปทำบุญเด้อ เดี๋ยวไปทำบุญช่วงนี้ <laughs> เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเราก็ขอบคุณลุงคำลามากๆเด้อขอบคุณลุงคำลาก็ฝากทางการบ้านลุงคำลาด้วยเนาะให้กำลังใจกันได้ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มามอบให้บางบ้านก็ไม่ได้ไปหน้าบ้านก็จะไปหลังบ้านให้ก็ขอบคุณมากๆลุงคำลาก็ทักทายดอกไม้ดอกหญ้าทักทายกันเนาะ คนพระไทยก็มาให้กำลังใจคนแรกเลยก็ขอขอบคุณมากๆให้กำลังใจกันเนาะใครมีธุระก็มัดรวมมัดรวมมัดรวมได้ไม่เป็นไรเด้อพี่น้องให้กำลังใจกันเนาะก็มาฝากกดเลิฟกดไลค์ให้กันก็โอ้มีแรงเด้อทีนี้ ได้เห็นหน้าเห็นตากัน เรามีแรงได้ เขาเรียกอะไรกดเลิฟกดไลค์ให้กันเนาะขอขอบคุณพี่น้องๆทุกคน ทักทายให้กำลังใจกัน ช่วงนี้ก็งานบุญหลายช่วงนี้ งานบุญแทบทุกวันเลยบ้านผมก็เขามีงานบุญ จะมีงานบุญงานกฐินเริ่มแล้วเริ่มกฐินก็เริ่มจะมีแล้ว มันจะมีงานกฐินช่วงนี้ พองานออกพรรษาแล้วก็เริ่มเลยเริ่ม เตรียมทั้งตังค์ไว้ <laughs> เริ่มเตรียมทั้งตังค์ทำบุญแล้วช่วงนี้ <laughs> ขอบคุณมากๆเด้อขอบคุณพี่ๆน้องๆให้กำลังใจกันได้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน มาแวะให้กำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากๆ ขอบคุณเจ๊ร้านดวงตาขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะแวะมาให้กำลังใจผมก็ขอกราบขอบคุณมากๆครับผม ก็มาให้กำลังใจกันได้มาทักมาทายกันเนาะขอบคุณมากๆขอบคุณศิราดวงตาขอบคุณมากๆให้กำลังใจกัน ขอบคุณเพื่อนๆเนาะขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้ก็ เข้ามาให้กำลังใจกับคุณพี่เหนือก็ทักทายอย่าเหลียวอย่าเหลียวอย่าเหลียวก็อ้าวคุณดอกไม้ดอกหญ้าทักทายกัน <chuckles>